ครับจองโฟทีครับวันนี้ก็มีการรับน้องใหม่ของสมาชิกบาโวครับ ครับ วันนี้ก็จะเป็นการกิจกรรมเล็กน้อยครับวิธีการของ รับสมาชิกใหม่ก็เหมือนเดิมครับ
พอดีจะรับบนฟ้าแต่ก็แบบว่าไม่มีเวลาไงเพราะว่าเดินทางกันมาช้าไงกว่าจะเข้าพื้นที่นี้ได้ไปโดดรับบนฟ้าไม่ได้เดี๋ยวรับที่พื้นเอา
รับที่พื้น
เดี๋ยวให้นู่นผู้พันก็เป็นพยานด้วย
พยานครับ
อ้าวนี่ อันนี้แผ่นนี้ที่แรกตั้งใจว่าจะให้ฮอกครับบนฟ้า แต่บนฟ้าไม่มีเวลาไปไงกว่าจะเดินทางมาถึงเขาไปเที่ยวเกาะไปนู่นมานี่ก่อนอะไรไงก็แล้วก็เนี่ยไม่ได้แล้ววันนี้ก็ไปไม่ได้แล้วก็เลยลงมาที่พื้นนี่เก็บไว้ก่อนนี้ของฮอก
ครับ
ถ้าไม่เป็นอย่างให้ผู้พันทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อน
ไม่เอาไม่เอา อะหยอกหยอกหยอก เฮ้ยยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับตบมือหน่อย
ครับ โอ้ครับ
จองว่าไง
ผ่านครับผ่านครับ
ผ่านนะ
ไม่มีอะไรจริงๆนะกับทีมงานลพบุรีไม่มีอะไรในใจไม่มีอะไรในใจเลย ไม่มีอะไรในใจเลย ไม่มีอะไรจริงๆนะกับทีมงานลพบุรี